สวัสดี เอฟ ซี ทีมงานพญางั่งเพชรตาแดงและสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับเลขลาวพัฒนา คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ส่งเสริมการเล่นพนัน ตัวเลขมาจากสูตรการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นไปดูผลงานและผลเลขนะครับของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม นะครับที่ให้กันนะครับเลขสูตร ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง นะครับวิ่งรูดกันที่สี่ รูดสี่กันนะครับก็โชคดีกันนะครับหวยออก ห้าเก้าสี่หนึ่ง ได้ สี่หนึ่ง กันไปนะครับเสียดายสามตัว ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง เกือบนะครับแต่แตกกัน สี่หนึ่ง นะฮะที่ให้สองตัวบนตัวเจาะกัน สี่เจ็ด สี่หนึ่ง ออก สี่หนึ่ง ก็ดีใจนะครับกับการถอนทุนของลาวพัฒนา มาดูกันเลยนะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับเลขสูตรนะครับ หก แปด สอง ห้า หรือศูนย์นะครับสองตัวนี้ฟันกันยากจริงๆแล้วก็สาม เจาะกันเลยฮะวิ่งลูดที่ห้าครับฟันธงคือห้า มีโอกาสเบิ้ลนะครับวันนี้ สาม ห้า ห้า ตัวเจาะตัวฟันนะครับ สาม สอง ห้า เป็นตัวรองนะครับกันทั้งสองตัวนะฮะ แปด สอง ห้า หรือ หก ห้า ศูนย์ ครับ สองตัวล่างเน้นกันที่ สาม สอง มั่นใจสามนะครับน่าจะมาล่าง สาม สอง สาม ห้า นะครับสองตัวบน สอง ห้า กับห้านะครับมี ห้า ศูนย์ เป็นตัวกัน ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับเลขลาวก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกราบขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ